เคยเสี่ยงโชคเนาะนั่งลงค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมกันลูก สวัสดีผู้ชมก่อน พบกับช่องหญิงชราหมาพาโชคนะคะวันนี้วันที่ 15 เมษายนเป็นวันมหาสงกรานต์นะคะ หนูชื่ออะไรคะลูกเดี๋ยวดูสิ หนูชื่ออะไร หนูชื่อวารินนะคะ หนูวารินยังไม่เคยให้นะคะ น้องเป็นสาวบริสุทธิ์สาวพรหมจรรย์นะคะ วันนี้เราจะมาเสี่ยงโชคกันเนาะ หนูวารินนะคะ อันนี้มี 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 นะลูกนะ เอาแม่ ขอ เลขท้าย2ตัวหน่อยลูกเดี๋ยวไปเสี่ยงโชคมา ตัวไหนตัวไหนไหนตัวไหนอ้าวหงายมาแล้วนะคะ ท่านผู้ชม ค่ะดูนะคะ เลขอะไรคะ เลข0ใช่ไหมลูกก่อนนะคะ เอาอีกครั้งค่ะ เอาลูก อ่ะ จบเจือเด้อลูกเด้อไหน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 สมาธิทำสมาธิก่อน อ่ะทำสมาธิอ่ะทำสมาธิสาธุแม่ก่อนสาธุ อย่าไอ เอ้าหงายแล้วค่ะ ท่านผู้ชมคะ05เลขท้าย2ตัวงวดวันที่16 เมษายน05นะคะ ต่อไปเป็นเลขบนลูกเลขบนแม่บูให้เลขบนด้วยเด็ก จะให้ไหม ใจตั้งใจนะลูกเดี๋ยวแม่เอา สาธุกันสาธุสาธุท่านผู้ชมสาธุ FC แม่ด้วยสาธุ ขอให้หนูวาลินได้ค่าขนมนะคะ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวลูกเดี๋ยวแม่มันหงายอยู่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่สลับก่อนนะคะ ลูก อ้าวเลข3ตัวนะคะ3ตัวบนได้อะไรเนาะ วาลินจะให้อะไรวะ เอาหลักร้อยได้อะไรลูกหลักร้อยเร็วเร็ว อย่างอ้าวได้แล้วค่ะหลักร้อย0เหมือนเดิมหลักร้อยนะคะหลัก0เดี๋ยว เอาขนมเพิ่มก่อน ตัวไหนหลักสิบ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  ได้แล้วค่ะ เอามาพร้อมกันเลยค่ะ มี3 1ทำไงดี 031โอเคนะจริงเหรอจริงไหม จริงไหมลองดู จริงไหม031นะคะ จริงไหมพิสูจน์นะคะ
ซื้อเลยค่ะ
ซื้อเลยค่ะจริงไหมลูกจริงไหมคะจริงไหมจริงไหมถ้าจริงมองหน้าแม่ถ้าจริงมองหน้าแม่ จริงไหมคะจริงไหมพูดสิจริงไหมพยักหน้าจริงไหมคะได้ไหมมันมาเด้อมันมาเด้อจริงเด้อบอ031ค่ะ ขอบคุณนะคะโชคโชคหมานๆนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย